力で戦うか。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวบลูม่ากันบ้างนะครับผมเพราะบูลูใช่บลูม่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยได้รับการเซนไคเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วผมก็ปลดพลังเซนไคอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้น 7 เป็นที่เรียบร้อยแบบว่าอัพ soul boost เต็มทุกอย่างนะครับผมปลดล็อก ability แทบจะทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยจะมารีวิวดูนะครับผมว่าบลูม่าเนี่ยไป test ในทีมของ DB เนี่ยจะแบบว่าเล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความเก่งไปทางด้านไหนมากกว่ากันนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูแล้วก็มาแปลสกิลให้ฟังกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ค่าพลังของตัวละครกันดีกว่านะครับผมค่าพลังของตัวละครเนี่ยเบื้องต้นนะครับผมก็จะเป็นประเภทของ support นะครับผมแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับผมพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่2,500,000นะครับผมแล้วก็การโจมตีการ์ดหมัดเนี่ยจะอยู่ที่ 210,000นะครับการโจมตีการ์ด blast เนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับผมไปที่ 250,000เลยนะแล้วก็การป้องกันการ์ดหมัดเนี่ยอยู่ที่150,000ไปปลายเกือบ160,000นะครับผมแล้วก็การป้องกันการ์ด blast เนี่ยอยู่ที่160,000นะครับผมแล้วก็มาจาก episode Dragon Ball Saga นั่นเองนะครับและ art card ที่ถือเนี่ยก็จะเป็นการ์ดหมัดและ blast แบบปกตินะครับผมส่วนแท็กของตัวละครเนี่ยก็จะเป็นของแท็กเด็กผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ Dragon Ball นะครับผมหรือว่า DB นั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามมาดูกันที่ art card นะครับผม art card เนี่ยการ์ดหมัดนะครับผมจะทำความเสียหายแบบยิงทะลวงใส่ศัตรูนะครับผมการ์ด blast ก็เช่นเดียวกันนะครับผมจะทำความเสียหายแบบยิงทะลวงใส่ศัตรูและมีโอกาส 50%นะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกได้นะครับผมแล้วก็การ์ดฟ้าเนี่ยจะทำความเสียหายแบบระเบิดรุนแรงนะครับผมแล้วก็จั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะแล้วก็เปิดใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมในส่วนของการ์ดเขียวของบลูม่านะครับผมจะสลับตัวกับเพื่อนร่วมทีมคนถัดไปทันทีนะครับผมไม่สนเวลาการเปลี่ยนตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้รับดราก้อนบอล1ลูกนะครับผมเมื่อกดใช้งานการ์ดเขียวนะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 15% เป็นเวลา 20 วินาทีด้วยนะครับผมในส่วนของการ์ด ultimate นะครับผมการ์ด ultimate เนี่ยจะทำความเสียหายแบบรุนแรงนะครับผมและเมื่อกดใช้งานการ์ด ultimate เนี่ยจะ ต้องโดนศัตรูด้วยนะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือจะยกเลิก buff ดีๆของศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยจั่วการ์ดช้าลง 2 ระดับเป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็เราข้ามมาดูกันที่ Main Ability นะครับผม Main Ability เนี่ยเมื่อเรากดใช้งาน Main Ability นะครับผมจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับแล้วก็ จะรีพลังชีวิตขึ้นมา 15%ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมแล้วก็รีคิ 20 หน่วยนะครับผมแล้วก็รีพลังชีวิต 15%ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีแท็กของเด็กผู้หญิงหรือว่าแท็กดราก้อนบอลหรือ DB นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราจะสามารถกด Main Ability ได้ก็ต่อเมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป 25 วินาทีนะครับแล้วก็ Z Ability เนี่ยจะเพิ่มพื้นฐานในการโจมตีการ์ดหมัดและ Blast 22%ให้กับแท็กของเด็กผู้หญิงนะครับผมอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับ Z Ability แต่ว่า เซนไค Ability เนี่ยจะเพิ่มค่าสถานะต่อไปนี้ให้กับแท็กของ DB และต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้นนะครับผมก็คือจะเพิ่มพื้นฐานการโจมตีการ์ดหมัดและ Blast เนี่ย 40% นะครับผมแล้วก็เพิ่มพื้นฐานในการป้องกันการ์ดหมัดและ Blast 40% เช่นเดียวกันนะครับผม และในส่วนถัดมานะครับผม สำหรับ Unique Ability แล้วกันผมเริ่มที่ Unique แรกเลยนะครับผม Unique แรกเนี่ยจะตั้งค่าการเปลี่ยนตัวได้เร็วขึ้น 2 วินาทีเป็นพื้นฐานนะครับผมก็คือเปลี่ยนตัวจาก 8 วิเนี่ย ไม่ใช่สิก็คือเปลี่ยนตัวจาก 10 วิเนี่ยเปลี่ยนเป็น 8 วินะครับผมก็คือจะเปลี่ยนตัวได้เร็วขึ้น 8 วินั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มเกมนะครับผมเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือการทำความเสียหายเนี่ยแรงขึ้น 70% นะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง 50% จั่วการ์ดเร็วขึ้น 1 ระดับนะครับผมแล้วก็ลดค่าการใช้การ์ดฟ้าลง 10 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ย buff ทั้งก้อนนี้เนี่ยไม่สามารถยกเลิกได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยกดใช้การ์ดหมัดหรือการ์ด blast โดนศัตรูนะครับผมจะได้รับความสามารถดังนี้ก็คือทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับผม 70% และเปิดใช้งานได้ 7 ครั้งนะครับผมไม่ใช่ 70% สิ 10% นะครับผม พูดผิดครับขออภัยนะครับผมแล้วเปิดใช้งานได้ 7 ครั้งนะแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็ลดค่าการใช้การ์ดหมัดและ blast ลง 1 หน่วยนะครับผมเปิดใช้งานได้ 7 ครั้งแล้วก็ยกเลิกไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ unique ที่2นะครับผม unique ที่2เนี่ยเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยสลับไปสู่โหมดเตรียมพร้อมนะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมรีคีให้เพื่อนนะครับผม30 หน่วยนะแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 25% ให้กับเพื่อนที่มีแท็กเด็กผู้หญิงแล้วก็แท็กของ Dragon Ball หรือ DB เป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ถัดมานะครับผมก็คือจะทำความเสียหายแรงขึ้นอีก 25% ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีแท็กของเด็กผู้หญิงนะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับแล้วก็ทำการ cover change ไม่ใช่สิก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการ cover change ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยจะได้รับความสามารถต่อไปนี้ ก็คือเราจะลดความเสียหายได้รับลง 20%จนกว่าศัตรูเนี่ยจะจบคอมโบเราลงนะครับผมแล้วก็ลดคิดศัตรูลง 30 หน่วยด้วย แล้วก็เพิ่มเวลาในการเปลี่ยนตัวของศัตรูขึ้น 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Unique Ability ที่ 3 นะครับผมก็คือแบบว่าเราต้องเซนไคก่อนนะถึงจะปลดล็อก Unique Ability นี้ได้นะครับผมก็คือเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยโจมตีเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมที่เป็นแท็กของเด็กผู้หญิงหรือว่าแท็กของ Dragon Ball หรือ DB นะครับแล้วก็รีพลังชีวิต 1%ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะทำความเสียหายการ์ดฟ้าเนี่ยแรงขึ้น 10%และเปิดใช้งานได้ 5 ครั้งนะครับแล้วก็ยกเลิกไม่ได้ด้วยนะไอความเสียหายของการ์ดฟ้าที่แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดเวลาการเปลี่ยนตัวลง 1 วินาทีนะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้ 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ unique ที่4นะครับผม unique สุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้ เมื่อตัวละครของเราเนี่ยมีคิ30 หรือต่ำกว่า 30 นะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยกดใช้การ์ดอะไรก็ได้นะครับผมก็คือเราจะจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือ1ใบนะครับผมแล้วก็รีคีขึ้นมา 50 หน่วยเลยนะครับผมแล้วก็ทั้ง2ความสามารถนี้เนี่ยจะใช้ได้แค่1ครั้งนะครับผมแล้วก็จะถูก reset นะครับผมแล้วก็พอถูก reset เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนตัวออกไปปุ๊บแล้วเราเข้ามาสนามใหม่เนี่ยเราก็จะใช้งานอันนี้ได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะสำหรับตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะทำความเสียหายแรงขึ้น 20% นะครับผมและเปิดใช้งานได้2ครั้งนะครับแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะดีนะเพิ่มความสามารถในการสร้างความเสียหายขึ้นมาด้วยแล้วก็เพิ่มความสามารถแบบอะไรต่างๆมาเยอะแยะด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู Equip นะครับผม Equip ที่ผมให้ไปเนี่ยก็จะเป็น Equip ตามนี้เลยนะครับผมทุกคนเนี่ยสามารถใส่ตามเอาลองไปเล่นกันดูได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของบูมาตัวนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเราต้องไปลอง test กันดูนะครับผมแต่ก่อนที่จะไป test เนี่ยผมฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating ใหม่กันเลยดีกว่าว่าบูมาน้อยตัวนี้เนี่ยจะ support เพื่อนได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมเกมนี้ได้ test ด้วยนะว่าเราเนี่ยจะทนทานความเสียหายจากโต้ได้ไหมหมัดเลยครับผมสวย มาครับโอ้โหการ์ดหมัดเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยวเราดูการ์ดบัส บืบก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้อยู่อะ หลบครับโอ้โหไม่ได้ perfect เสียดายมาครับแล้วเราจำนะ ปึ๊บเขาจำไม่สวย สวยงามเลิศๆไปครับ ต้าน cover change นะเราต้าน cover change อยู่นะทุกคน blast ไปโอ้โหแรงมากโอ้โหแต่เขาเกรดเต็มโอ้โหแล้วเขาหลบได้ perfect ด้วยสวยจัด เอาแล้ว มาครับเราเปลี่ยนเลยนะให้เราเนี่ยโดน แบบว่าโดนการ์ดหมัดกับ blast เยอะๆนะจะได้แบบว่า มีความเสียหายที่แรงขึ้นโอ้โหแล้วเราก็ถึกพอสมควรนะเนี่ยทุกคน ถือว่าค่อนข้างถึกมากนะ เอาละการ damage ยัดมาแบบนี้ผมไม่ตุยนะบอกไว้ก่อน โอ้โหถึกจัด ไหวไหวบูมาไหว ไม่เปลี่ยนนะผมแบบนี้ มาดูกันว่าไหวจริงหรือเปล่า ไหวโหแน่นๆเลยอะบูมาอะไรแน่นไม่รู้ครับ คือไม่รู้ครับอะไรแน่นแต่ว่าผมเปลี่ยนก่อนแล้วตอนนี้พูดลืมว่า บอบเขาให้โกคูเราโดนแรงจัด โกคูนี่โดนแรงแต่บูมานี่โดนโอ้โห ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเราจะทำลาย unit เกตเขาเนี่ยเดี๋ยวเราว่า การ์ดไปใบเดียวแล้วก็หลบเลยนะครับเผื่อได้ perfect นะ สวยตามคาด ผมว่าแล้วเปลี่ยนบลูม่ามาเลยการ์ดฟ้ายัดไปเลยครับ บึ้มโอ้โหหายไปเลย เอ้าโอ้โหผมไม่กดการ์ดเขียวเสียดายมากถ้ากดการ์ดเขียวเนาะเมื่อกี้คือบูมา top form เลยอ่ะแบบเปลี่ยนการ์ดเขียวเอาโกคูลงมาแล้วเราก็หลบสวยจัดแต่สวยผมก็เปลี่ยนมาถูกเหมือนกันแหละ จังเกงกู้อะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วสวยฮะแบบนี้ บลาสโอ้โหโกคู เกินไปโกคู แรงไปกายบลาสอ่ะ โอ้โหแล้วอีก2ทีน่าจะตุยเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแรงจัดโกคู แรงจริงผมลืมบอกว่าผมเนี่ยอ้าวแล้วผมทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ผมน่าจะเปลี่ยนแล้วหลบเลยไม่งั้นได้ perfect ไปละ คือผมลืมบอกว่าผมเนี่ยเล่นทีมเดิมนะทีมในส่วนของ DB นะครับผม มาแล้วผมเปลี่ยนมารับเลยไม่เป็นไรครับถ้าโกคูตุยไปก็ไม่เป็นไรนะ ทีมของ DB ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะเอ้าแล้วผมเดาถูก สวยคือมีโกคูเป็นตัวรับ RR ได้2ตัวเลยนะผมทั้ง โอ้แล้วเขากดการ์ดมาเรากด main โอ้แล้วเขาการ์ด blast มาด้วยเราต้องคงต้องปิดด้วย การ์ดของเราที่เป็นการ์ด ultimate สำหรับโกคูครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้าดีกว่านะ มาครับตานี้เจอโกจิต้าอีกแล้วนะ คือโกจิต้านี่คนเล่นเยอะมาก จะเยอะอะไรขนาดนั้น อ้าวและแหลกอะไรผม มันหน่วงสวยครับแบบนี้เปลี่ยนมาได้สวยแล้วแบบนี้เอาโกคูมาต้านคูเชสแบบพิเศษไปเลยครับแบบนี้ยัดไปเลยครับอุ้ยและแรงด้วยนะเนี่ย หมัดไปครับสวย เขาตุยได้เลยนะเนี่ย ตุยหรือเปล่าไม่รู้ครับผมหมัดไปก่อนแล้วกัน ไปครับแล้วตามด้วยบลัสไปเลยนะเขายังน่าโอเค เขาเปลี่ยนไม่ได้สวยผมหลบมาได้สวย แล้วผมรอจังหวะได้สวยเพราะว่าคีเราชาร์จไม่ขึ้นนะ
戦いなさいよ。
ทรงคู อะและโดดไหมอีกทีสวยครับ แบบนี้เลิศเลอเพอโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราฟ้าไปเลยยัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว บัมไม่เป็นไรขู่การ์ดฟ้าเราเต็มไม้เต็มมือบลูม่าเรารับสบายโอเค ยัดไปเลยครับผม ปรับสวยรอยัดอีกทีหนึ่งแล้วกันปึ๊บเอา มาแบบนี้ก็โดนดิครับมาแบบนี้โดนดิครับกดเมนเลยครับผม เขากาฟ้าดีกว่าเมื่อกี้ เขามี5 balance ไปเลยสวย มาครับเขาจะทำอะไรเราได้เขาโอ้โหบูมาเราถึกด้วยผมบอกไว้ก่อนแล้วยิ่งเป็นสีฟ้าชนะสีแดง อ้าวเอ้ยอย่านิ่งใส่ผมได้ไหมสวยครับมา ไม่มีเกตหลบก็ต้องโดนผมนะจะมายืนอะไรตรงหน้าผมไม่ได้ แต่บูมาเราไม่มีนี่นะทุกคนไม่มีต้านตุยเด้งเลือด เอาแล้วเขามานิ่ง เอาอ๋อยอมแพ้โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอเกมถัดไปดีกว่า
あんたなかなかやるじゃない。
ทุกคนและเกมนี้เราเจอทีมครีว่าโอ้โหไม่ค่อยได้เล่นนานนะทีมครีเอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยได้เจอนาน โดดนะ เอ้ยทำไมมัน เฮ้ยแล้วผมกดการ์ดไปแล้วไม่ใช่ลือเอาแล้วแพ้ด้วยโอ้โหแล้วผมกดการ์ดไปตั้งนานทำไม มันได้ชนหมัดวะเนี่ย แปลกใจมากไม่เป็นไรครับ ใจเย็นๆแล้วบูม่าเราเปลี่ยนตัวเร็วมากทุกคนดูดิ <laughs> คือแบบเพื่อนโดนกระทืบปุ๊บเราลดเวลาการเปลี่ยนตัวได้ทันที มาครับไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นผมหมัดไปเลย แล้วเขารอจังหวะอ๋อเอ้ย เฟี้ยวอยู่นะเนี่ยคนนี้ เขาตึงนะ แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆได้ไงอ่ะ อุ้ยแรงจัด ได้ โดนไปดิ เราจวดการ์ดเขียวแล้วนะครับผมสำหรับการ์ดฟ้าเรามากดไปเลยครับผม2ใบไม่ต้องกลัว จะมานิ่งกับผมเฮ้ย จะนิ่งเหรอ มาดิโจมตีมาดิโจมตีมา เอาแล้วปัด ดูตัวดิทุกคนตัวมันไม่หลบให้ผมอ่ะมันไปดิฟอ่ะมันไปดิฟทำไม โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างกับคนคนนี้ ดิมาดิผมก็นิ่งอ่ะ มาดิผมนิ่งกับคุณอ่ะมาดิเมนครับ โดดโดดมา เดี๋ยวเรา drop combo สักทีนึงนะครับผมกันมันมาโอ้โห โอ้โหศาสตร์ drop combo กันโกฮังมาแต่ว่าโกฮังไม่มาได้เดี๋ยวรู้กันเพื่อน ชิล แล้วแบบนี้ฟรีครับผมฟรี RR 1ทีเพราะว่าโกคูเรามีตุยเด้งเลือดนะชิลๆสบายๆเขาพลาดแล้วแหละ คืออยู่ดีๆเขาจะเลื่อนมาข้างหน้าเลื่อนโอ้โห step แต่ step เขาได้อยู่นะคนเนี้ย ผมว่าโอเคเลย step คนนี้ แต่ว่า step แบบนี้เนี่ยมัน เล่นกับทีมแบบนี้มันจะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าทีมเนี้ยมัน ไม่ได้จะ meta เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นดีๆเนี่ยชนะผมได้เลยนะ ไม่มีเกรดหลบแบบนี้ผม ultimate ยัดไปเลย แล้วเปลี่ยนสีฟ้ามาแบบนี้โอ้โหติด cri ด้วยทุกคน บับคามีห้าเข้าไป เอ้ยอีกนิดเดียวเหลือไว้ทำไมโกคู บับเอาไม่ได้โอเคก็ได้อยู่ดีครับผมรีเกตไม่ทันนะเพื่อน มาครับแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม่ได้นี่หว่าลืม รอจังหวะเลย RR เลยอะผม RR ยัดเลยอะถ้า มาดิโอ้โหเขากระโดดทันทีเสียดายมากแล้วเขา ultimate ยัดมาเหมือนกันไม่เป็นไรครับผมสีเขียวเราไปแล้วไม่มีตัวสีเขียวที่จะมา แบบว่าต่อต้านสีฟ้าแล้วนะแต่ว่าผมไม่กลัวนะ ผมมีบูมาบูใจ blast เลยครับผมโอเค tap ไว้เบาๆชิวๆเขาจะกด main นั่นไง ตามคาดครับผมแต่เราไม่ได้ทำอะไรไง ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรครับนี่ทำตอนนี้เพื่อน blast ไปไม่มีเกตหลบไงเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเพื่อนแล้วผมกด main เลยแล้วผมกด main เลยนะเพราะว่าเราเนี่ย มีเกตหลบไงเราทำให้โกฮังตุยได้แล้วก็แบบว่าโกเจต้าเข้ามาเราก็มีเกตหลบก็ชิลเขาถึงแม้เขาจะ ล็อกตัวเราก็ไม่เป็นไร ชิล มาครับ และ blast เลย tap เลยโอ้โหแบบนี้เกมเป็นของเราโดยสมบูรณ์ถอยมาครับการฟ้ายัดไปก็จบเกมแบบนี้สวยจัด
そんなもんで。
ถัดมาผมเจอกับซุนแฟมิลี่ของเราซุนแฟมิลี่ซุนแฟมิลี่เดี๋ยวผมบอกเลยว่าซุนแฟมิลี่ต้องโดนผมต้องโดน DB Saga หมัดไหมไม่หมัด โอ้โหและเขารอจังหวะได้สวยจัด ผมไม่น่าจะกดการ์ดเขียวเลยเพื่ออะไรวะเนี่ยผมเนี่ยไม่เป็นไรเราเปลี่ยนบูม่ามาเลยครับผมรับความเสียหายชิวๆนะ แล้วก็ถือได้ว่าปั้นความแบบว่าปั้น buff เราด้วยนะเพราะว่าเรายิ่งโดนการ์ดยิ่งแรง โอเคครับผม blast เลย เข้าไปแทบ เบาๆ blast เลยโอเคไม่เป็นไรก็ชิวอยู่ดีอุ้ยแรงแรงแรง มาครับแล้ว overtap แบบนี้โดนผม run ยาวเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว run ยาว แรงจัดทุกคน แรงมาก2ใบคือหายไปเลย สวยครับหลบได้ Perfect Vanish มาอีกแบบหนึ่งก็เรียบร้อย น่าจะหายไปเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับ โกคูตัวนี้เรียบร้อยครับผม รีไวท์ไปเลย แรงจัด แรงจัดหรือว่าเขาบาง <laughs> แต่มันก็แรงอ่ะสำหรับโกคูเด็กนะทุกคน มันแรงมาก โหเกมนี้เลยไม่ได้โชว์บูม่าเลยมาครับผม อายัดไปเลยไงบินแบบล่องลอยแล้วล่องลอยมา ล่องลอยไปแล้วล่องลอยมาแล้วก็อายัด สวย
プレゼントよ。
เขาไม่คิดว่าเราจะมีการ์ดฟ้านะทุกคน สวยสวย
こっからが本番よ。
มาครับ ปึ๊บหลบมาตรงนี้ แล้วเราจังหวะ blast เลยสวยผมว่าแล้วว่าเขาต้องแท็กขึ้นแน่นอนแบบนี้เราก็ ultimate ยัดปิดจบไปเลยครับผม
よくもやってくれたわね。私のかっこよさ、お分かり？
เกมสุดท้ายของเราเจอตึงมากๆเลยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วหลบมาเอาได้ perfect แบบนี้นี่หว่าเพราะเขา full screen ครับผมแบบนี้เราเปลี่ยนมาเลยครับผมต้าน cover change ยาวๆนะสำหรับต้นเกมของคิดโกคูของเรา คิดโกคูเรา run ยาวได้ ไปครับ blast ไปแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เพราะทีมเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ full team แล้วก็ถึกพอสมควร blast ไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ใจเย็นเพื่อน หลบมาตรงนี้เปลี่ยนโกคูหลบโอ้ยสวยจังหวะเขาได้จัดแล้วโกคูผมบาง เปลี่ยนเลยครับไม่เป็นไรบูม่าเราน่าจะรับไว้ชิวๆอยู่นะ สวยบูม่าโดนแรงแล้วเพื่อน โดนแรงแล้วเพื่อนไม่เป็นไร blast เลยสวยการ์ดเขียวครับ ผม tap นะ tap เบาๆทีเดียว และรอจังหวะโอ้โห ใครจะไปคิด ผมไม่คิดว่าเขาจะ แบบว่ากดการ์ดมาเลยไม่เป็นไรครับ กดการ์ดมาเลยก็ไม่เป็นไร ล็อกการ์ดหมัดไม่ใช่หรอ เราล็อกการ์ดหมัดเขาไหมเนี่ย จะล็อกหรือยัง จะล็อกได้หรือยัง โอ้โหเขาการ์ดเขียว2ใบด้วยทุกคน ไม่เป็นไรเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะ เนี่ยเราล็อกการ์ดหมัดไปแล้วนี่ว่า สวยครับ ล็อกหมัดเอ้า ล็อกหมัดผมก็เร็วเกิน ที่คนอื่นล็อกหมัดผมนะนานจัด พอผมโดนล็อกหมัดบ้างเอ้ยไม่ใช่พอผมไปล็อกหมัดคนอื่นบ้างไม่ได้ มาครับแต่ผมเปลี่ยนจังหวะได้ถูกครับผม blast เลย ผมว่าแล้วครั้งต่อไปผมจะไม่ blast นะ ครั้งต่อไปถ้าผมโคบได้ผมจะไม่ blast แล้วผมโดนหนักหน่วงมาตรงนี้ครับผม โอ้โกคูเราน่าจะไปแล้วครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเมื่อกี้โอ้โหจริงด้วย ไม่เป็นไรทุกคน ผมเชื่อมั่นว่าผมเนี่ย ไม่ใช่ผมเชื่อมั่นว่าบูม่าของเราเนี่ยจะสามารถ ทำความเสียหายได้โชว์คุณผู้ชม blast เลยสวย มาครับได้จังหวะแล้วทุกคน ไป เราแพ้สีไม่เป็นไรครับผมเราสู้ แล้วผมลงมาตรงนี้ผมรอจังหวะหมัดเลยสวยครับแบบนี้มาครับ ผมไม่รีไม่รอที่จะกดการ์ด ultimate ใส่แน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าโกคูมาหรือว่าโกฟิสมาก็โดนแบบนี้ผมบอกเลยว่าตุยแน่ๆผมบอกเลยผมรับประกันว่าการ์ด ultimate ของโกคูตัวนี้เนี่ย แรงแบบแรงจัดเอาพลาดหรือเปล่าเพื่อน คืนนะผมใส่คืนนะ กดมากดคืนเด้อ มาครับ ผมว่านะ เราถูกไหมเนี่ยสวยไม่ถูกครับมาดี บับเข้าไปครับผมตรงนี้ ที่7 ล้าน ผมก็ตึงพอตัว โอเคเขาแถบเราไม่เป็นไรเรา blast ไปแล้วก็แถบเขาเหมือนกันสวย กดเมนครับฮิวพลังชีวิตเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมมาด้วยแล้วก็ไปเลย บึ๊บมาตรงนี้ ผมว่าน่าจะไม่ตุยนะหรือว่าตุยวะ นั่นแหละตามคาดทุกคนผมว่าแล้ว blast เลยหมัดเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคเขาการ์ดเขียวมาเขาน่าจะมีการ์ดหรือเปล่าไม่มีแล้วนะ หรือว่ามีนี่แหละ เอาไม่มีการ์ด อ๋อเขาจะชาร์จให้เต็มเหรอผม blast เลยแถบทีเดียว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆบูมาต้องได้โชว์นะเพื่อนสวยแบบนี้บูมาได้โชว์ไง บูมาแบกนะเนี่ย มาครับ เฮ้ยแล้วคีเราไม่พอนี่หว่าเอ้ยเรามี ability ที่ โคตรโกงอยู่นี่ไงโอ้โห ability ในการที่จะรีคีขึ้นมาถ้าเกิดว่าไม่ตายนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครคิดเห็นยังไงกับบูมาเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับผมเจอกันครับ